สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กันย์ ในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมก็มาถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้ของชาวราศีกันย์ที่บ่งบอกถึงดวงชะตาพื้นดวงและอดีตที่ผ่านมาก็คือ ไพ่ใบนี้ครับ ได้ไพ่ Knight of Swords ครับ Knight of Swords เอาเรื่องดวงชะตาพื้นดวงของชาวราศีกันย์ก็คือว่าชาวราศีกันย์เนี่ยคนจะบอกเป็นคนที่ อ่าอย่างแรกคือชาวราศีกันย์อย่างที่บอกว่าเราก็รู้กันอยู่รู้กันอยู่อยู่แล้วนะครับว่าชาวราศีกันย์เป็นดาวที่แบบว่าคือสัญลักษณ์ประจำราศีนี่ก็คือสาวพรหมจรรย์ สาวพรหมจรรย์แต่ว่าพรหมจรรย์ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่า จะไม่มีเนื้อคู่ถ้าชาวราศีกันย์อยากมีเนื้อคู่อยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องชีวิตคู่ก็มีได้มีได้แบบคนปกติทั่วไปเพียงแต่ว่าชาวราศีกันย์สามารถเลือกได้ว่าจะมีหรือไม่มีนั่นเองแต่ส่วนมากชาวราศีกันย์ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ผมจะบอกว่า อาจจะต้องควบคุมตัวเองหน่อยนึงในกรณีที่แบบว่าบางทีต้องควบคุมอารมณ์หรือควบคุม ก็คือควบคุมอารมณ์นั่นแหละคือควบคุมอารมณ์หรือว่าควบคุมอารมณ์แปรปรวนหรืออารมณ์ศิลปินในตัวเองหน่อยหนึ่งเพราะว่าชาวราศีกันย์ข้อเสียของชาวราศีกันย์อย่างที่ไพ่ใบนี้บอกว่าบางครั้งอารมณ์มันแกว่งไปแกว่งมาเหมือนดาบใบนี้ที่อารมณ์มันแกว่งไปเร็วมากบางคนอาจจะบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นคนอารมณ์โมโหง่ายแต่โมโหง่ายยังไงคืออารมณ์แกว่งไปแกว่งมาแต่มันก็เร็วครับคือต่อให้โมโหแป๊บเดียวหรือว่าขึ้นแป๊บเดียวมันก็ลงเร็วครับแต่ถามว่ามันบ่อยครับพอมันบ่อยเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าชาวราศีกันย์อยู่ในธรรมะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมจะสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เขาอยากจะมีได้ถ้าเกิดใครที่ฐานะ ต้องการที่จะร่ำรวยหรือว่าไม่ได้มีฐานะที่ดีตามที่ หลายๆคนต้องการเนี่ยก็สามารถมีฐานะขยับขึ้นมาจากเคยแย่หรือว่าเคยไม่ดีถ้าอยู่ในศีลในธรรมหรือนำคำสั่งสอนของศาสนาใดก็ตามมาใช้ นะครับผม ก็สามารถประสบความสำเร็จในทั้งชีวิตคู่ทั้งชีวิตของการงานการเงินหรือในเรื่องทางโลกและทางธรรมได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดนำคำสั่งสอนของ ศาสนาใดศาสนาหนึ่งมาใช้แล้วก็ ใช้ได้ต้องใช้ได้ดีด้วยนะครับคือหมายถึงว่าคนคนนั้นจะต้องไม่หลงทางในคำสอนผิดๆด้วยเพราะบางคำสอนบางอย่างบางที อาจจะเป็นเจ้าของศาสดาจะเป็นคนสอนเองแต่บางทีก็อาจจะถูกเขาเรียกว่า เอามาแปลเปลี่ยนจนแบบบางคนอาจจะพูดเพี้ยนพูดอะไรเหมือนกับว่า เพี้ยนนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิด ผมจะบอกว่าบางทีจะต้องมีการคิดพิจารณาดีๆก่อนก่อนที่จะนำสิ่งใดมาเชื่อถือ ด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีกันและอย่างหนึ่งชาวราศีกันเป็นชาวราศีที่ ผมจะพูดว่าถ้าอยู่ในทำนองคองธรรมหรืออยู่ในศีลในธรรมหรือประพฤติดีแล้วเนี่ยมักจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ไม่ได้ลำบากอะไรง่ายๆแล้วราศีกันเนี่ยถามว่าต่อให้ไม่ได้รวยล้นฟ้ายังไงเนี่ย ก็มีความสุขแล้วก็จะสามารถที่จะมีฐานะดำรงชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่เดือดร้อนอะไรเลยนะครับผมก็อย่างน้อยชีวิตคุณก็สามารถดำเนินไปได้แต่เพียงแต่อดีตที่ผ่านมาคือยังไงคือตามใจอารมณ์ตัวเองหรือบางทีก็มีอารมณ์ที่รุนแรงไปหน่อยหนึ่งสำหรับบางคนถ้ายัง ขอพูดตรงๆนะก็คือถ้ายังไม่ได้ฝึกจิตใจมาหรือถ้ายังไม่ได้เข้าสู่ธรรมะหรืออะไรอย่างนี้หรือบางทียังบางคนยังสารวนอยู่กับความที่ยังความเครียดหรือบางทียังความโลภอะไรอย่างนี้ก็ยังสามารถมันก็จะเหมือนกับใบนี้เพราะใบนี้ไม่ได้ตอบว่าราศีกันทุกคนจะ ประสบความสำเร็จมันหมายถึงว่าราศีกันบางคนที่ยัง เป็นพื้นเพดวงดั้งเดิมของชาวราศีกันที่อารมณ์แปรปรวนอยู่นะครับผมแค่ชาวราศีกันผมจะบอกว่า เป็นคนที่ถ้าไปทางโหราศาสตร์นี่พูดถึงโหราศาสตร์นะจะสามารถไปได้ดีทำอาชีพโหราศาสตร์ได้ดีหรืออาชีพเกี่ยวข้องกับธรรมะเป็นครูสอนสมาธิหรือบางทีก็ไปทางธรรมไปเลยทางธรรมจ๋าไปเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดใช้ทางธรรมกับทางโลกมาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย ก็จะสามารถไปได้อย่างดีและอย่างหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงแต่ถ้าเกิดใครที่ทำชั่วทำอะไรอย่างนี้หรือบางทีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไปในทางที่ตกต่ำไปได้เลยนะครับผมเพราะเป็นราศีของชาวพรหมจรรย์แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเนื้อคู่นะถ้าต้องการมีก็มีได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตั้งใจที่จะมีจริงๆแล้วก็ใฝ่ดีจริงๆเนี่ยก็สามารถมีเนื้อคู่ที่เหมาะสมกันได้ด้วยได้อยู่กันได้อย่างดีด้วยถ้าเกิดเรื่องเนื้อคู่ที่ประพฤติดีและตัวเองก็ประพฤติดีทั้งคู่แล้วไปด้วยกันได้อย่างดีนะครับผมก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ได้ชีวิตด้านการเงินได้ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้นะ มาดูไพ่ใบนี้บ้าง ไพ่ใบนี้คืออดีตเอ้ยไพ่ใบนี้คือปัจจุบันปัจจุบันของชาวราศีกันเป็นอย่างไรปัจจุบันชาวราศีกันได้ไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบไม่เป็นไพ่ของเอ่อเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาแล้วก็เดือนมกรานะครับผม เดือนมกราเนี่ยไอ้เดือนพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยคุณอาจจะต้องเจอกับคนที่เข้ามาทดสอบชีวิตหรือบททดสอบชีวิตของคุณมากพอสมควรเพราะฉะนั้นถามว่าบททดสอบชีวิตคืออะไรไพ่ใบนี้แปลได้สองอย่าง คือคุณจะต้องเอาตัวรอดจากมันให้ได้ถ้าเกิดใครที่อยู่ในธรรม อยู่ในศีลคุณอาจจะหรือบางคนชีวิตอาจจะแบบว่าแต่ผมจะบอกว่าชาวราศีกันเกือบทั้งนั้นนะชีวิตของคุณนะอาจจะต้องอยู่ในธรรมะนะครับผมอยู่ในศีลในธรรมเพราะผมก็ทำนายแบบนี้นะว่าส่วนมากชาวราศีกันมักจะอยู่ในลู่ทางแบบนี้แต่บางคนเนี่ยที่ ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมมักจะไปไม่ค่อยรอดผมพูดตรงๆนะสำหรับชาวราศีกันหรือบางคนยังไงถ้าไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมบางคนก็จะมีทางออกของเขาเองแต่ว่าอาจจะเป็นการที่เขาเรียกว่ายังไงมันก็จะอยู่ในสิ่งพวกนี้แหละแต่ผมจะบอกว่าไพ่ใบเนี้ย ผมบอกถึงว่ามีสิ่งเข้ามาทดสอบทดสอบจิตใจของชาวราศีกันและผมจะบอกว่าชาวราศีกันดั้งเดิมจริงๆนะเป็นคนอารมณ์แปรปรวนเป็นคนอารมณ์ที่แบบว่า แบบคล้ายๆเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยอยู่กับที่มันเป็นคนอารมณ์ที่แบบว่าแบบ แบบ เขาเขาเรียกว่าแบบอารมณ์แบบมันเข้าเข้าออกออกอ่ะมันเป็นคนอารมณ์ที่โมโหง่ายโมโหร้ายอะไรประมาณนี้ผมจึงบอกว่าต้องอยู่ในศีลในธรรมเอาธรรมะมาใช้ประโยชน์จะได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นถามว่าไพ่ใบนี้คือสิ่งทดสอบจิตใจคุณเช่นคนที่ไม่ดีเข้ามาคนที่หวังผลประโยชน์คุณเข้ามาในช่วงนี้จะเยอะเพราะฉะนั้นถามว่าบางทีคุณอาจจะเจออุปสรรคอื่นที่ไม่ใช่บุคคลก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ แก้ไขสำหรับตัวเองคือคุณก็จะต้องเป็นคนที่รู้จักพลิกแพลงอะไรต่างๆนานาไม่ใช่ว่าคุณเอาตัวสีข้างเข้าถูชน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 ด่าหรือบางทีเป็นคนที่ตรงเกินไปคุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักใช้ปัญญาในการเอาตัวรอดบ้าง นะครับผมคือไพ่ใบนี้คือมันดูเหมือนเป็นคนเจ้าเล่ห์ที่แบกดาบออกแต่ในที่นี้หมายถึงการใช้สติปัญญาก็ได้เช่นกันในการเอาตัวรอดจากสิ่งต่างๆที่ ร้ายเข้ามากับตัวคุณไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสถานการณ์ต่างๆคือคุณต้องรู้จักเอาตัวรอดเป็นในช่วงช่วงนี้ยิ่งสำคัญที่ผมกล่าวมาว่าช่วงไหน คือไพ่ใบนี้ท้องฟ้าสีทองหมายถึงสติปัญญาในการเอาตัวรอดแล้วก็ ผมจะบอกว่าบางคนเนี่ยที่เข้ามาในดวงชะตาของชาวราศีกันช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ซื่อก็ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณเขาไม่ซื่อมาคุณอาจจะไม่ซื่อกลับ แต่ว่ามันยากสำหรับชาวราศีกันที่เป็นคนตรงเพราะฉะนั้นถามว่าคุณต้องมีวิธีและมี ปัญญาที่เฉลียวฉลาดพอที่จะต่อกรรับมือกับเขาถ้าเกิดแก้ไขไม่ได้คุณอาจจะต้องเอาคนอื่นที่มีสติปัญญาเข้ามาช่วยเหลือคุณทันท่วงทีคือยังไงคุณก็จะต้องเอาทางที่เขาเรียกว่าใช้ปัญญาในการเอาตัวรอด ที่ผมจะแนะนำนะครับผม ในช่วงนี้ บางทีอาจจะมีสถานการณ์เข้ามาในตัวคุณที่แบบว่าทดสอบตัวคุณอ่ะผมจะเรียกว่าใช้ทดสอบตัวคุณในช่วงนี้มากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นถามว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเจออะไรที่มันแบบ ทดสอบตัวคุณผมใช้นะผมใช้คำนี้นะและอย่างหนึ่งคือไพ่ใบสุดท้าย Eight of Cups ใครที่เป็นหนุ่มสาวชาวราศีกัน Eight of Cups ใบนี้เนี่ย บางทีความรักของคุณอาจจะไม่ใช่จบลงที่การแต่งงานเสมอไป บางทีคุณอาจจะได้รับช่วงใบนี้ได้ทุกช่วงอายุนะแต่ผมจะเน้นหนุ่มสาวเป็นพิเศษนะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้แต่งงานสำหรับชาวราศีกันย์ หรือบางคนอาจจะแต่งงานมาแล้วแต่ทางเลือกของเขาแต่ว่าผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของความสุขบางคนชาวราศีกันย์มีความสุขในความรักเป็นอย่างดีนะครับผมความสุขในความรักคืออะไรบางคนอาจจะได้แต่งงานอย่างที่ผมบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของไพ่ถ้วยคือความรู้สึกดีๆบางทีนะในอนาคต อันไกลหรืออันใกล้อีกข้างหน้าเพราะว่าไพ่ที่ผมจับได้ไพ่ใบนี้คืออนาคตเอ้ยคือมกราเอ้ยคือพฤศจิกาธันวาและมกราแต่ไพ่ใบนี้คืออนาคตถัดจากนี้ไป ทำนายว่าไงเป็นสิ่งที่ดีครับคุณจะได้รับโอกาสดีๆคุณจะได้รับสิ่งของจากคนรักเช่นข่าวข่าวอะไรจากคนรักอย่างเช่นถ้าคนรักของคุณอยู่ต่างประเทศหรือแฟนหรืออะไรต่างๆ เขาจะส่งข่าวที่ดีกลับมาหรือบางทีอาจจะได้รับของกำนัลชิ้นใหญ่หรือบางทีอาจจะได้รับมรดกหรือได้รับอะไรต่างๆมันไม่มันไม่จำกัดอะคือคุณจะได้รับสิ่งดีๆหรือช่วงเวลาดีๆช่วงเวลาดีๆกับครอบครัวช่วงเวลาดีๆกับคนรักช่วงเวลาดีๆอะไรคือสรุปก็คือได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาจากสิ่งแต่มันไม่ใช่ตอบแทนกลับมาแบบ แบบคุณไม่ทำอะไรอ่ะมันจะได้รับตอบแทนอย่างน้อยคุณก็ต้องเคยทำไว้ในอดีตมาก่อนนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือถ้าคุณส่งความรักไปให้ใครสักคนคุณจะได้รับความรักตอบแทนกลับมานี่ผมยกตัวอย่างนะคือบางทีถ้าเกิดคุณทำอะไรดีๆสักอย่างหนึ่ง มันต้องตอบแทนกลับมาหาคุณแน่นอนเช่นถ้าเกิดคุณรู้สึกเกลียดอิจฉาริษยาใครสักคนมันก็ต้องตอบแทนในบท บทที่มันไม่ดีกลับมาบทในบริบทที่ไม่ดีกลับมาแต่ไพ่นี้คือถ้าเกิดคุณส่ง ความรักคุณส่งสิ่งดีๆคุณส่งอะไรดีๆออกไปข้างนอกตัวคุณมันก็ต้องส่งสิ่งดีๆกลับคืนมาเช่นกันนะครับผมในอนาคตเพราะฉะนั้นไพ่ใบถ้วยนี่ก็คือความรู้สึกดีๆบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นการแต่งงานที่ผมบอกบางทีอาจจะเป็นการที่คุณมีความสุขกับ เพื่อนฝูงคนรักอะไรต่างๆในแง่ของกัลยาณมิตรก็ได้นะครับผมแต่ในอนาคตดวงต่อไปคุณจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับผม ก็เป็นไพ่ของความสุขในชีวิตนั่นเองในบั้นปลายถ้าบางทีผม พูดไปถึงบั้นปลายเลยนะหรือพูดไปถึงอนาคตก็คือมันเป็นไพ่ของความสุขของชาวราศีกันแม้ว่าเขาจะไม่ได้ร่ำรวยมากแต่ก็มีความสุขหรือบางคนอาจจะร่ำรวยแต่ก็มีความสุขกับชีวิตดีนะครับผม ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกันในเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเรียบร้อยแล้วก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการดูลายมือพระยิสีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกนะครับผม T A R U S H สองห้าหกก็ติดต่อทักไลน์มาได้นะครับผม ก็ใครที่ออกจากคลิปไปแล้วผมทิ้งไว้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ทารัสสองห้าหก ตรง ใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมก็ออกจากคลิปไปก่อนแล้วกดทัก ไลน์ ไอ ดี ที่ผมทิ้งไว้อยู่ตรงด้านล่างใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ก็ทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ด้านล่าง นะครับผมก็เข้าใจตรงกันนะครับ อ่าผมมีดูสองแบบนะครับลายมือพระยิปซีสองอย่างนะครับผม ก็ใครจะดูสองอย่างหรือว่าใครจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ทักเข้ามาได้นะครับผม ทางออนไลน์นะครับที่ผมพูดก็คือนี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ส่วนใครจะมาดูที่สำนักงานก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้เหมือนกันก็ผมจะส่งรายละเอียดไปให้นะครับผม ก็ผมจะส่ง location ไปให้นะครับใครที่จะมาที่สำนักงานเราก็ส่งรายละเอียดการดูที่สำนักงานไปให้สำนักงานมีอยู่สองแบบนะครับคือมีดูทาง ไอ้ดู วี ไอ พี กับดูแบบธรรมดา วี ไอ พี ผมพูดเลยนะว่าผมขอคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองจริงๆคนที่ มีความพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆหรือว่าต้องการที่จะไม่เอาวงจรชีวิตอีกนี้ต่อไปแล้วหรือบางคนอาจจะร่ำรวยอยู่แล้วแต่ต้องการพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดจริงๆหรือแบบต้องการพัฒนาฐานะตัวเองว่า เฮ้ยรวยแค่นี้ไม่พอแต่ว่าต้องการที่จะพัฒนาให้มันสูงขึ้นกว่าเก่าแบบมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆอ่ะหรือพัฒนายกระดับจิตวิญญาณของตัวเองจริงๆก็มาแบบ วี ไอ พี ครับผม ก็คือ วี ไอ พี มันค่อนข้างพิเศษอะผมบอกยอมรับเลยเพราะว่าแก้ให้คนมาหลายคนไม่ว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศหรือคนระดับสูงๆหลายๆคนหรือบางคนอาจจะเป็นระดับชาวนาเป็นระดับ ช่างทำผมธรรมดาแต่ผมก็แก้ให้เขาไปเป็นระดับสูงแบบชาวนาก็ไปทำสินค้าโอท็อปส่งออกทั่วประเทศแล้วก็จากช่างทำผมเนี่ยก็ ตอนนี้เปิดธุรกิจของตัวเองแล้วก็ผมก็แก้คนหลายคนหรือบางคนก็ร่ำรวยกว่าเดิมที่เป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศก็ไปทำธุรกิจต่างประเทศร่ำรวยหรือบางคนก็เป็นระดับสูงเป็นระดับดาราเป็นระดับ ซี อี โอ ก็ผมก็ให้คำปรึกษาเขาให้เจริญไปกว่าเดิมนะครับผมหรือบางคนมีฐานะที่สูงแล้วก็ยิ่งร่ำรวยไปกว่าเดิมก็นี้ก็ผมก็แบบ วี ไอ พี นะครับผมมีอยู่สี่อย่างด้วยกัน วี ไอ พี ที่ดู วี ไอ พี คือไม่จำกัดเวลานะครับ วี ไอ พี ไม่จำกัดคำถามเราก็มีดูลายมือไพ่ยิปซีแล้วก็มีโง่เฮงแล้วก็ตัวเลขนะครับผมแบบ วี ไอ พี ส่วนแบบธรรมดาก็จะมีดูลายมือดูไพ่ยิปซีแล้วก็จำกัดเวลาจำกัดคำถามก็เท่านี้นะครับที่ผมจะกล่าวถึง ส่วนใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ ผมจะมีการส่งคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่ กด subscribe กดติดตามจะมีการส่งแจ้งคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาแล้วก็คลิปทำนายฝัน แล้วก็คลิป อื่นๆอีกมากมายคลิปการดูโหงวเฮ้งนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามให้เยอะๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีๆจะส่งผลที่มั่นคงและดีในอนาคตวันหน้าแน่นอนนะครับผมก็ วันนี้ก็ขอลาก่อนเพียงเท่านี้ก็ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ